ทัวร์ปรีซีซั่นที่อเมริกา ถือเป็นการฟอร์มทีมก่อนเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ของเหล่าพลพรรคพรีเมียร์ลีก ทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พวกเขาแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของทีม และการผสมผสานระหว่างนักเตะประสบการณ์และดาวรุ่ง ภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์ สล็อต ลิเวอร์พูลสามารถคว้าชัยชนะได้ทั้ง 3 นัดและทำได้ 6 ประตู แม้จะไม่ง่ายในการปรับตัวในช่วงแรก แต่ทีมก็สามารถประสบความสำเร็จในการทำประตูได้ทุกนัดที่ผ่านมา นั่นเป็นสัญญาณที่ดี แม้จะยังต้องใช้เวลาในการพัฒนาระบบการเล่นตามปรัชญาของเฮดโค้ชให้สมบูรณ์แบบอีกมากก็ตาม ทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผ่านการเจอกับคู่แข่งมาแล้ว 5 นัด เอริกเทนฮากเก็บชัยชนะได้เพียง 2 นัด อาจทำให้เกิดคำถามถึงความพร้อมของทีมต่อไปหลังจากนี้ การเจอปัญหาหนักของแนวรุกที่ได้รับบาดเจ็บก่อนเจอกับลิเวอร์พูลและตามด้วยศึกคอมมิวนิตี้ชิลด์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้สัปดาห์นี้ สร้างปัญหาให้กับเทนฮากไม่น้อยเลยครับ การพบกันของทั้งสองทีมที่วิลเลียมไบรท์สเตเดียม จบลงด้วยสกอร์ 3-0 ฟาบิโอ คาวันโย และเคอร์ติสโจนซัดให้ลิเวอร์พูลออกนำถึง 2-0 ในครึ่งแรก ก่อนที่คอสตาซิมิคาจะมายิงประตูตอกย้ำชัยชนะให้ทีมในช่วงต้นครึ่งหลัง ในเกมนี้มีอะไรที่ต้องพูดถึงและน่าสนใจบ้าง ลองไปดูกันครับ อาร์เนอร์ สล็อต กุนซือลิเวอร์พูล ส่งผู้เล่นลงสนามในระบบ 4-3-3 ไรอัน กราเฟนแบกได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง และเป็นเกมแรกในยุคใหม่ ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับเบอร์ 6 เอริก เทนฮาก กุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ส่งผู้เล่นลงสนามในระบบ 4-2-3-1 มาคัต แรดฟอร์ด เริ่มเกมด้วยตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าเหมือนกับนัดที่แล้ว หากมาดูที่การสร้างเกมรุกของลิเวอร์พูล จะเห็นได้ชัดว่าทีมกำลังปรับตัวเข้าสู่ระบบการเล่นใหม่ที่เน้นการครองบอลและสร้างโอกาสจากแนวรับมากขึ้น ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจ ในเกมที่ผ่านๆมา ลิเวอร์พูลสามารถสร้างโอกาสทำประตูได้อย่างต่อเนื่องจากจังหวะการ Build Up บอล และในเกมนี้ยังคงมีให้เห็นอยู่เรื่อยๆครับ ตัวอย่างจากจังหวะนี้ การขึ้นเกมของลิเวอร์พูลจะเริ่มจากเซนเตอร์แบ็ก2คนจ่ายบอลให้กัน เพื่อดึงผู้เล่นแมนยูให้เข้ามาแย่งบอลทำให้เปิดพื้นที่แดนกลาง เมื่อผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเริ่มขยับลงมา เซนเตอร์แบ็กของลิเวอร์พูลก็จะเปลี่ยนทางจ่ายบอลไปให้วิงแบ็กนั่นก็คือแบรดลีย์ เมื่อแบรดลีย์รับบอล จะเห็นผู้เล่นในตำแหน่งแดนกลางอย่างกราเฟนแบกขยับเข้ามา แบรดลีย์มีทางเลือก 3 ทางในจังหวะนี้ คือ 1 จ่ายบอลให้เอเลียตกับซาร่า 2 จ่ายบอลเข้ากลางให้กราเฟนแบก 3 จ่ายคืนหลังให้ผู้รักษาประตู หากสังเกตการยืนตำแหน่งของลิเวอร์พูลจะเห็นการเคลื่อนที่ของผู้เล่นที่พยายามขยับหาช่องอยู่ตลอด เอเลียตจะวิ่งลงมาทางฝั่งขวา ส่วนทางฝั่งซ้ายก็จะเป็นโชต้าที่จะวิ่งเข้ามารอเชื่อมเกม โดยมีซาร่าและคาวันโยยืนสูงเพื่อรอรับช่วงต่อ ซึ่งหากบอลผ่านมาถึงกองหน้าทั้งสองคนได้ ก็จะยิ่งสร้างโอกาสให้ลิเวอร์พูลในการลุ้นทำประตู เมื่อผู้เล่นแมนยูเข้ามาใกล้ แบรดลีย์ก็จะโยนบอลยาวไปยังพื้นที่สุดท้ายให้กับซาร่าวิ่งไปรับบอล ด้วยทักษะการดวลเดี่ยวต่อเดี่ยวของซาร่าทำให้เลี้ยงหลบคู่แข่งเข้าไปยิง หรือจ่ายบอลให้เพื่อนได้ จังหวะการได้ประตูแรก จากลูกยิงของคาวันโยที่สุดพริ้ว คาวันโยกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม จังหวะนี้เริ่มจากโจต้าเปิดบอลให้เขาในกรอบเขตโทษ คาวันโยโยกตัดเข้าในหลบกองหลังตัวแกร่งอย่างคาเซมิโร่ สลับเท้ายิงไปฉลับเล็กน้อยก่อนที่จะพุ่งตรงเข้าตาข่าย หากพิจารณาถึงตัวนักเตะ คาวันโยกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในปรีซีซั่นนี้ ด้วยการทำไปแล้ว 2 ประตู และเขายังแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวเข้ากับบทบาทใหม่ ในการช่วยเกมรับฝั่งซ้ายได้อย่างดี จากทั้ง 3 เกมที่ผ่านมา นอกจากนี้ผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลอย่างเคเลเฮอร์และวิเทสลาฟยารอส ต้องบอกว่าพวกเขานั้นเซฟได้อย่างเหนียวแน่น เคเลเฮอร์เซฟลูกยิงอันตรายของแมนยูได้ถึง 4 ครั้งในครึ่งแรก แถมยังผ่านบอลได้แม่นยำ 100%ช่วยให้ทีมไม่เสียประตู และสามารถสร้างเกมรุกได้อย่างต่อเนื่อง และเมื่อวิเทสลาฟยารอสลงมาเป็นตัวสำรองในครึ่งหลัง เขาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ช่วยรักษาความได้เปรียบให้กับทีมจนจบเกม ต่อมา มาดูกันที่การ Build Up บอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างครับ แมนยูมักจะใช้วิธีการเปลี่ยนบอลไปอีกฝั่งอย่างรวดเร็ว เริ่มจากคู่เซนเตอร์แบ็กอย่างอีแวนและลินเดเลิฟ การขึ้นเกมครั้งนี้มาจากฝั่งขวาของแมนยูที่ให้อีแวนเป็นคนจ่ายบอลยาวขึ้นหน้า จากจังหวะนี้วันบิซาก้าจะเป็นตัววิ่งหลอกขึ้นไปรับบอล และมีอมัดวิ่งลงมาช่วยรับบอลแทน จากนั้นอมัดจะมองหาช่องในการสวิตช์บอลไปฝั่งซ้าย แต่เพื่อนร่วมทีมโดนประกบ และไม่มีช่องที่พอจะส่งบอลหรือไปต่อได้ ทำให้ต้องเลือกจ่ายคืนหลังให้ลินเดเลิฟ ลินเดเลิฟเลี้ยงบอลหลบคู่แข่ง ก่อนจะจ่ายให้อามาดทางฝั่งซ้าย อามาดรีบจ่ายบอลไปให้แรดฟอร์ดที่ยืนว่างอยู่ทางริมเส้น แรดฟอร์ดพยายามหาจังหวะจ่ายบอลให้เพื่อนร่วมทีมในกรอบเขตโทษ ซึ่งก็มีทั้งซานโช เมาส์ อามัด คอลลิเยอร์ และอามาด แรดฟอร์ดเลือกจ่ายบอลให้ซานโช แต่บอลกลับถูกผู้เล่นของลิเวอร์พูลเข้ามาสกัด บอลกระดอนไปเข้าทางมิดฟิลด์อย่างคาเซมิโร่ คาเซมิโร่มีเวลาแต่งบอลและชิปบอลข้ามแนวรับของลิเวอร์พูลไปให้เมาส์ที่วิ่งสอดขึ้นมายิง แต่บอลไปติดเซฟของผู้รักษาประตูลิเวอร์พูล โดยรวมถือเป็นการขึ้นเกมที่ทำได้อย่างรวดเร็ว และสร้างโอกาสลุ้นทำประตูได้ดีครับ หากมาดูสถิติหลังเกม ลิเวอร์พูลครองบอลอยู่ที่ 53% แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครองบอล 47% ซึ่งก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนัก ลิเวอร์พูลสร้างโอกาสยิงประตูรวม 9 ครั้ง ยิงเข้ากรอบ 5 ครั้ง ในขณะที่แมนยูสร้างโอกาสยิงประตูได้มากถึง 18 ครั้ง เข้ากรอบเพียง 8 ครั้ง พวกเขาขาดความเฉียบคม และจบสกอร์ได้ไม่ดีเท่าที่ควร แต่จากการที่พวกเขาสร้างโอกาสยิงประตูได้หลายครั้งในเกมนี้ ทำให้เทนฮากยังคงพอใจกับผลงานของทีม เขาพูดหลังจบเกมไว้ว่า สิ่งที่น่าพอใจคือเราทำได้ 3 ประตูในเกมพบเบติส และในเกมกับลิเวอร์พูลเราสร้างโอกาสได้มากมาย ผมจะรู้สึกกังวลถ้าเราสร้างโอกาสไม่ได้เลย นอกจากนี้เทนฮากยังคงมองถึงวิธีการเล่นในการเพรส และ counter-pressing ที่ทีมทำได้ดีอีกด้วย ในเกมนี้หากจะมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นได้มีระบบมากขึ้นในบางช่วงก็น่าจะไม่ผิดนัก การกลับมาของซานโชก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจให้กับเทนฮาก หลังจบปรีซีซั่นการประเมินศักยภาพของทีมบวกกับความต้องการที่จะเสริมทัพในบางตำแหน่งของบอร์ดผู้บริหารและเทนฮาก น่าจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในพรีเมียร์ลีกครับ ส่วนลิเวอร์พูลมีความหลากหลายทางแท็กติกที่น่าทึ่ง พวกเขาเล่นเกมรุกที่รวดเร็ว และมีเกมรับที่เหนียวแน่น ความสามารถในการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นของลิเวอร์พูลจะส่งผลกับพวกเขาอย่างไร ความแข็งแกร่งและความหลากหลายในพรีเมียร์ลีกคือของจริง และยังเป็นสิ่งที่ท้าทายพวกเขาอยู่ครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง นอกจากนี้อย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนด้วยกระดิ่ง เพื่อไม่ให้คุณพลาดเนื้อหาใหม่ๆ เจอกันในคลิปหน้าครับ